ปังเกินต้าน หมิวสิริลภัสเสิร์ฟบิกินี่อวดอึ๋มทะลักบั้นท้ายแซ่บไฟลุก จัดเต็มไม่มีแผ่วกันเลยจ้าสำหรับนักแสดงสาวหมิวสิริลภัสกองตระการ ที่ขอออกมาเสิร์ฟความแซ่บแบบร้อนฉ่าด้วยชุดว่ายน้ำแซ่บสะท้านใจ ที่ต้องบอกว่าใครเห็นก็ต้องมีร้องโอ้โหกันบ้าง ล่าสุดสาวหมิวก็ได้เผยเซตภาพสุดเซ็กซี่ขยี้ใจสุดๆ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวจ้า รอบนี้เจ้าตัวมากับชุดบิกินี่สีส้มตัวจิ๋วที่มาพร้อมความเซ็กซี่ unlimited ปังเกินต้าน เผยทั้งความแซ่บอวดหุ่นสวยเป๊ะ อกอึ๋มไฟหน้ามากันแบบเต็มตา ยืนโพสท่าอวดบั้นท้ายสุดปัง เห็นแล้วต้องร้องซูดปากกันไปเลย งานนี้แฟนๆ ไม่ว่าจะหนุ่มจะสาว เข้ามากดไลค์และก็คอมเมนต์ให้กับสาวหมิวกันแบบรัวๆ ให้กับความหุ่นสวยฟิตเป๊ะของเธออย่างล้นหลามเลยละจ้า